เราจะทำให้มีน้ำเยอะนิดนึงนะครับผมสำหรับเมนูนี้ นัวมากเลยครับผม สำหรับเมนูยำกระเจี๊ยบเส้นแก้วทะเลรวมของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Kitchen TONG นะครับผมจะมานำเสนอเมนูประเภทยำนะครับนั่นก็คือ ยำกระเจี๊ยบ เส้นแก้วทะเลรวมนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็จะประกอบไปด้วย กระเจี๊ยบเขียวนะครับ เส้นแก้ว มะนาว หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ พริกจินดา คืนช่าย ต้นหอม ตัวทะเลเราก็ประกอบไปด้วย กุ้งขาวนะครับ แล้วก็หนวดปลาหมึกครับ เครื่องปรุงรสนะครับ น้ำพริกเผา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส ผงชูรสนะครับนิดนึงแล้วก็ น้ำปลาชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีทำกันได้เลยครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาหั่นวัตถุดิบเตรียมรอไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตำพริกกันนะครับตำพอหยาบๆนะครับหรือพอแตก โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับมาถึงวิธีขั้นตอนการลวกกระเจี๊ยบกันแล้วนะครับ เพื่อให้กระเจี๊ยบกรอบสวยนะครับและไม่มีความลื่นเท่าไหร่นะครับใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ ตามด้วย กระเจี๊ยบได้เลยนะครับ ใส่ไปหมดเลยครับ เราก็จะต้มกระเจี๊ยบไปประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ถ้าใครชอบกรอบนิดนึงก็ประมาณ สี่ นาทีนะครับ ใครชอบนุ่มนิดนึงก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้กระเจี๊ยบของเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปสะเด็ดน้ำเราพักทิ้งไว้นะครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาลวกทะเลกันเลยนะครับ นำปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยกุ้งเลยนะครับ เราจะรวนแค่แป๊บเดียวนะครับ ให้พอสะดุ้งนะครับ ครับ พอน้ำเริ่มเดือดอีกทีเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับสำหรับการรวนกุ้งและปลาหมึกของเราครับ เรียบร้อยครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาหั่นกระเจี๊ยบที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับ หั่นเป็นสามท่อนนะครับผม ครับ เราก็มาถึงวิธีขั้นตอนการยำได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ใส่ตัว น้ำตาลปี๊บเลยนะครับ ครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ นิดนึงครับ เราก็ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาก่อนเลยนะครับ ให้ละลายเลยครับ สำหรับน้ำตาลปี๊บครับ โอเคครับ จากนั้นเรา ตามด้วย พริกเลยนะครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาของเรานะครับ ใครชอบความหอมของน้ำพริกเผาใส่เผ็ดมากน้อย ตามความต้องการเลยนะครับอันนี้ คนคนให้ละลายเลยนะครับ คนคนให้ละลายเลยนะครับ นั้นก็ใส่ ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ ตามด้วย ผงชูรสนิดนึงครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ น้ำต้มสุกเราเตรียมไว้นิดนึงครับ คนน้ำยำของเราให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยมะนาวได้เลยนะครับ เราขอเพิ่ม น้ำปลานิดนึงนะครับ เราจะทำให้มีน้ำเยอะนิดนึงนะครับ จะได้เข้าเครื่องนะครับผม ขอชิมนิดนึงครับ อืม ก็ปรุงให้ประมาณ เผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดนึงนะครับจะได้อร่อยครับสำหรับเมนูนี้ครับ ขอเติม มะนาวอีกนิดนึงครับแล้วก็เติมน้ำปลานะครับ หรือว่า ใส่ให้จนเราพอใจรสชาติที่เราต้องการและชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวขอน้ำพริกเผาอีกนิดนึงครับ ก็น้ำปลาหมดแล้วนะครับ ชิมอีกรอบนึงนะครับ อืม อร่อยมากครับ เปรี้ยวเค็มหวาน นั้นเราก็จะใส่ตัว หอมหัวใหญ่ได้เลยนะครับ ครับผม แล้วก็ มะเขือเทศเลยครับ คนๆนะครับ เข้ากับน้ำยำได้เลยนะครับ ตามด้วย กระเจี๊ยบได้เลยนะครับ ตามด้วยเส้นแก้วเลยนะครับ คนคนคน ให้เข้ากันได้เลย ตามด้วยทะเลของเราเลยนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยครับผม สำหรับเมนูนี้ นัวมากเลยครับผม แล้วก็ เผ็ดแซ่บ ท้ายเลยนะครับ ตามด้วย คืนช่ายครับ และต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ยำกระเจี๊ยบเส้นแก้วทะเลรวมของเรานะครับ เราไปตักใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับเมนูยำกระเจี๊ยบเส้นแก้วทะเลรวมของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปลองทำกันได้เลยครับสำหรับเมนูนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามดูวิธีทำใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่อง Kitchen TONG ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ สวัสดีครับ